พระเจ้าวิเทหราช ตรัสประทานพระโอกาสทันที ที่ได้สดับคำกราบบังคมทูลว่า เข้ามาเถิดลูกของเรา พ่อมโหสถ เธอมาหาเราถึงที่นี่ เพราะมีธุระสำคัญอันใดหรือ พระองค์ทรงมีพระดำรัสถามด้วยพระหฤทัยแจ่มใส ขอเดชะ ข้าพระองค์กำลังจะเข้าสู่สนามธรรมยุทธ จึงมาเข้าเฝ้าพระองค์ก่อน เพื่อจะขอพระราชทานของสิ่งหนึ่ง ที่จะใช้ลวงพราหมณ์เกวัตให้ตกหลุมพรางพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถกราบทูล เธอต้องการสิ่งใดจากเราก็จงบอกมาเถิด ท้าวเธอตรัสถามด้วยทรงยินดี ที่จะพระราชทานให้ทุกอย่างตามคำขอ ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานดวงแก้วมณีแปดคตของพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ หากครั้งนี้ข้าพระองค์ได้แก้วมณีดวงนี้ไป ความปราชัยก็จะมีแก่พราหมณ์เกวัตอย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ได้สดับคำขอของมโหสถบัณฑิตแล้ว ก็ทรงอนุญาตในทันที เอาสิพ่อ เราขอมอบแก้วมณีดวงนี้ให้เธอ พลางรับสั่งให้ราชบุรุษ ไปนำดวงแก้วมณีแปดคต มาพระราชทานแด่มโหสถบัณฑิตโดยเร็ว มโหสถบัณฑิต ได้รับพระราชทานดวงแก้วมาแล้ว ก็รีบถวายบังคมพระราชา ลงจากพระราชนิเวศ แล้วก้าวสู่รถเทียมม้าสินทบสีขาว พร้อมด้วยพลโยธาห้อมล้อมแน่นขนัด ด้วยท่าทางสง่างาม ชาวเมืองมิถิลานคร ต่างก็มายืนอำนวยอวยชัย ส่งขบวนของมโหสถบัณฑิตตลอดทาง ตั้งแต่ประตูพระราชวัง จนถึงประตูพระนคร ขวัญกำลังใจจากกองเชียร์เป็นสิ่งสำคัญ ที่สร้างความมั่นใจยิ่งขึ้นให้กับผู้นำ เป็นเสมือนยาชูกำลัง ที่จะมีเรี่ยวแรงทำภารกิจหน้าที่ต่างๆ ให้สำเร็จได้เป็นอัศจรรย์ ไม่ช้าเท่าใดนัก ขบวนรถม้าของมโหสถบัณฑิตนั้น ก็ขับเคลื่อนออกจากประตูพระนคร ไปถึงสนามธรรมยุทธ ด้วยเสียงอันอึกทึกครึกโครม ปราศจากความหวาดหวั่นครั่นคร้าม สยดสยองของฝ่ายตรงข้าม ครั้นพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระองค์ ได้ทอดพระเนตรเห็นมโหสถบัณฑิต ก้าวลงจากรถม้าด้วยท่วงทีงามสง่า ดุจพญาราชสีห์ที่องอาจผาดพยอง อยู่ท่ามกลางฝูงมฤค ต่างก็พากันสรรเสริญเกียรติคุณของมโหสถบัณฑิต จนเสียงนั้นดังอึงคนึงไปทั่วบริเวณ โอ้เนี่ยหรือมโหสถบัณฑิต บุตรท่านสิริวัฒกะเศรษฐีน่ะ เพียงแค่ได้เห็นรูปสมบัติยังน่าชมน่าเลื่อมใสถึงเพียงนี้ คงไม่ต้องกล่าวถึงว่า จะมีปรีชาสามารถ ฉลาดปราดเปรื่องสักแค่ไหน สมแล้ว ที่ใครๆต่างเลื่องลือกันนักว่า เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร สายตาทุกคู่ ต่างจดจ้องกริยาท่าทางของมโหสถบัณฑิต ที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมอย่างไม่กระพริบ ขณะนั้น มโหสถบัณฑิต ถือมณีรัตนะเลอค่า ทรงรัศมีแวววาวไว้ ด้วยมือข้างหนึ่ง ค่อยๆก้าวเดินเข้าไปหาพราหมณ์เกวัต ซึ่งบัดนี้พราหมณ์เกวัตอยู่ในอาการหน้ามืด เพราะถูกแสงแดดแผดเผาจนเหงื่อไหลโทรมกาย เนื่องจากเป็นฝ่ายเฝ้าชะเง้อรอคอยมโหสถมาเนิ่นนาน ส่วนว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อบัณฑิตทั้งสองมาเผชิญหน้ากัน มโหสถจะมีวิธีจัดการอย่างไรกับพราหมณ์เกวัต โปรดติดตามตอนต่อไป